ตอบสถานะล่าสุด รักจริงหรือแค่กระแส เปิดชีวิตพิ้งค์พลอย ตอบชัดสัมพันธ์พระเอกร่วมช่อง หรือรักเกิดในกองถ่าย เรียกว่ากระแสแรงสนั่นโซเชียล สำหรับละครโรแมนติก สามีชั่วคืน ที่ได้ยูโรยศวรรธน์และพิ้งค์พลอยปภาวดีแสดงนำ โดยตอนจบสามารถกวาดเรตติ้งไปได้สวย ล่าสุดมีโอกาสเจอตัวพระนางของเรื่อง เลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้สักหน่อย ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าควงออกงานดีใจละครได้รับการตอบรับอย่างดี บอกตอนแรกอ่านบทไม่รู้คนจะจิ้นไหม จนละครออนแอร์ก็รู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ รับหากมีโอกาสอยากเล่นละครคู่กันอีก ถ้ามีจริงเชื่อว่าจะไปได้ด้วยดี ไม่หวั่นดราม่าหากต้องแยกไปเล่นคู่คนอื่น บอกอยากให้แฟนๆซัพพอร์ต ส่วนเรื่อง MV ของต่ายอรทัยที่มาเล่นด้วยกัน ยอมรับตื่นเต้น เพราะเป็นงานอีกชิ้นที่ได้ทำร่วมกัน ด้านยูโรรับเขินคนเชียร์ให้เป็นคู่จริง บอกสถานะตอนนี้แค่เพื่อน ชมอีกฝ่ายน่ารัก บอกไม่รู้อนาคต ส่วนพิ้งค์พลอยบอกตอนนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ดีใจแฟนๆชมเคมีสาธารณะ กลายเป็นคู่จิ้นเรตติ้งปังไปแล้ว ก็สักพักแล้วนะ แต่ก็ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ก็ดีใจมากๆ ตอนแรกคิดไหมว่าเคมีเรามันจะโดนใจคนขนาดนี้ คือตอนที่เราอ่านบทเราไม่ได้คิด แต่ว่าละครมันน่าสนุก แล้วก็น่าติดตาม แล้วพอมาเล่นคู่กันก็น่าจะไปด้วยกันได้ดี เขาก็มาพูดว่าเคมีเราไปด้วยกันได้นะ แต่หลังจากละครจบก็ได้มีผลงานคู่กันอีกหนึ่งชิ้น เล่น MV ให้พี่ต่ายอรทัย ก็เป็นฟีลน่ารักน่ารัก หลังจากที่ละครจบไปแล้วก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เราเขินหรือเปล่าที่ได้ร่วมงานกับเขาอีกรอบหนึ่ง เขินไหมเหรอครับ ผมก็เขินเขาตลอดอยู่แล้ว แสดงว่าเขาก็เป็นสเปคเรา ใช่ครับ เขาสวยครับ ถ้าเขาไม่สวยเขาไม่ได้เป็นนางเอกหรอก มันจะมีโอกาสไหมถ้าบอกว่าเป็นสเปค